CPF ผนึกกำลังเซเว่นอีเลฟเว่นเดินหน้ามอบอาหารพร้อมทาน คุณภาพปลอดภัยและน้ำดื่ม ในโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด-19 และคนไทยไม่ทิ้งกัน ตามนโยบายเครือเจริญโภคภัณฑ์ ให้แก่คุณปัญจพัฒน์ รักดี ผู้อำนวยการเขตบางพลัด พร้อมด้วยคุณกมณีเดชประดิษฐ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต สนับสนุนการปฏิบัติงานและเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ ตลอดจนอาสาสมัครในการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด-19 เชิงรุกแก่ประชาชนฟรี บริเวณใต้สะพานพระราม 8 โดยมีคุณวิโรจน์ยุทธยง รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส CPF และคุณรัตติชา วิริวุฒิกร ผู้แทน CPO ร่วมมอบ ผู้อำนวยการเขตบางพลัดกล่าวว่า สำนักงานเขตบางพลัด และศูนย์บริการสาธารณสุข 31 ร่วมกันเปิดจุดตรวจโควิดเชิงรุก ให้บริการประชาชนฟรี ใต้สะพานพระราม 8 วันละ 1,000 คน แบ่งเป็นรอบเช้า 600 คน และรอบบ่าย 400 คน เพื่อเว้นระยะห่าง และลดความแออัดของพื้นที่ หากพบการติดเชื้อ เขตจะประสานศูนย์รับส่ง เพื่อส่งต่อทันที ขอขอบคุณบริษัทที่นำอาหารและน้ำดื่มมาสนับสนุน ช่วยสร้างขวัญและกำลังใจที่ดี พร้อมฝากถึงประชาชนให้ดูแลรักษาสุขภาพ ยกการ์ดให้สูงที่สุด เพื่อผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
พื้นที่เขตบางพลัดตอนนี้นะคะ ผู้ติดเชื้อประมาณ 1,610 คนนะคะ เพราะฉะนั้นประชาชนทุกท่านนะคะ ต้องดูแลรักษาระวังตัวเอง ให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะคะ ให้มีแรงมีกำลังใจในการต่อสู้กับโควิดค่ะ ขอขอบคุณบริษัท CPF และบริษัท CPO นะคะ ที่นำอาหารและก็น้ำดื่มเข้ามาให้บริการบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็เจ้าหน้าที่ด่านหน้าใต้สะพานพระราม 8 ในนามของประชาชนในพื้นที่เขตบางพลัดขอกราบขอบคุณทางบริษัท CPF และ CPO เป็นอย่างมากค่ะ
ด้านผู้บริหาร CPF กล่าวว่า บริษัทขอเป็นส่วนหนึ่งของสังคม เคียงข้างคนไทย ตามนโยบายของประธานอาวุโสธนินทร์ เจียรวนนท์ภายใต้หลักปรัชญา 3 ประโยชน์ ในวันนี้เป็นอีกครั้งที่ CPF และบริษัทในเครือ ร่วมกันมอบอาหารคุณภาพ สะอาด ปลอดภัยและน้ำดื่ม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักรบด่านหน้า และด้วยความร่วมมือร่วมใจกันของทุกฝ่าย จะทำให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปได้
CPF วันนี้ก็มาเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะให้กำลังใจกับประชาชนและก็บุคลากรทางการแพทย์นะครับ สินค้าของ CP ก็จะผลิตเพื่อที่จะตอบสนองผู้บริโภค ด้วยความที่มาตรฐานที่มีสดสะอาดปลอดภัย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกท่านนะครับ ทุกฝ่ายก็จะทำให้เราสามารถฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
ตลอดระยะเวลามากกว่า 1 ปี ที่ไทยเผชิญวิกฤตโควิด CPF ได้นำความเชี่ยวชาญด้านอาหารไปช่วยเหลือสังคม โดยริเริ่มโครงการ CPF ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด-19 ตามนโยบายเครือเจริญโภคภัณฑ์ ภายใต้โครงการ CP ร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด-19 นับจากวันแรกถึงวันนี้ CPF มอบอาหารพร้อมทานเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ และพี่น้องคนไทยแล้วหลายล้านแพ็ค รวมถึงน้ำดื่ม และเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพหลายล้านขวด ตลอดจนวัตถุดิบอาหารสดและเครื่องปรุงรสสำหรับนำไปปรุงอาหารแก่โรงพยาบาลหลัก โรงพยาบาลสนาม กลุ่มเปราะบาง ศูนย์ฉีดวัคซีน จุดตรวจโควิดเชิงรุก และหน่วยงานต่างๆ มากกว่า 500 แห่งทั่วประเทศ สะท้อนความมุ่งมั่นของบริษัท ร่วมเคียงข้างคนไทย เป็นทีมประเทศไทย ก้าวผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกัน